ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chicken and Squishy com นะคะ มันจะมาสอนทำม็อบโปรไฟล์กันอีกแล้วนะคะม็อบโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบพวกอันนี้แล้วก็ดาวอะไรอย่างนี้นะคะ สอนทำม็อบโปรไฟล์ด้วยที่เราไม่ต้องวาดเองแล้วก็ ไม่ต้องแบบว่าทำแล้วมันต้องแบบต้องเลยเคาะให้มันสวยงามนี่นะคะวันนี้ก็วิธีง่ายๆค่ะทุกคนอย่างแรกให้เรามีแอป ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ibPaint X นะคะทุกคนก็จะเป็นแอปนี้เลยนะ แป๊บนึงค่ะทุกคน เข้ามาแล้วกับการทำโปรไฟล์นะคะนี่ค่ะโปรไฟล์ของเรา นี่ โปรไฟล์ของเรานะคะไป17 นาทีป่ะไม่รู้นะว่าทำไป17 นาที
แต่ว่าสมุดหนูอะมันใช้
เราก็กดไปที่บวกแล้วก็กดไปคูณ3
เขียนไม่ได้
3 3,000คูณ3,000นะ กดโอเคไปเลย นี่แล้วเราจะวาดรูปอะไรเราก็วาดเลยนะให้เป็นเปลี่ยนหมึกเป็นสีดำเนาะ อย่างเช่นเราจะวาดรูปเป็น อะไรดี วาดรูปเป็น วาดรูปเป็นรถละกัน เราจะวาดเป็นรถนะ ช่วงนี้ก็จะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก ก็จะวาดเป็นนี้เลย จะวาดเองเป็นรูปอะไรก็ได้ตามใจทุกคนเลย นี่
เอ๊ะหนูพวกสมุดอันเนี้ยมันยังเหลือใช้เอามาใช้เขียนได้ เราจะมาวาดรูปอะไรเงี้ยเอาในนี้วาดได้ไหม ฮะ
นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะรถของเราแล้วเราก็จัดการ
อืม
กด มาที่นี้เลย
อันนี้ลองข้าว
แล้วก็กดไปที่นี่สีขาวนะแต่ถ้าเราจะวาดเป็นสีขาวแบบว่าไม่ใช้
ลอง
ปากกาสีดำอะไรเงี้ยใช้สีขาวไปเลยก็กดเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ
มันถ้าเป็นพวกศิลปะมันจะเก็บเอาไว้นะ
สำหรับเราก็จะใช้สีขาวเพราะว่าเราจะวาดรูปเป็นแบบ ไม่ได้สีขาวเนาะแล้วเราก็กดไปเป็นทางสีเลย แล้วก็เลือกสีตามใจชอบที่เราจะระบายเอง เราจะเลือกสีเป็นสีนี้นะ แล้วก็ระบายระบายนี่ แล้วเราก็ตัวรถก็จะเป็นสีแดง นี่ค่ะทุกคนรถของเราก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วเราก็จัดการกดไปตรงนี้ นะคะแล้วก็กดบันทึกรูปภาพแล้วก็กดโอเค ก็ได้แล้วนะคะทุกคนก็จะมาลองตกแต่งกันเอ้ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เราจะลองตกแต่งใน ลาบูบู คือก็ตกแต่งในน้องคนนี้นะ กดแก้ไข กดแล้วก็ไปที่รูปภาพ เนี่ยอันนี้ถ้าเป็นรูปภาพจะเป็นสีดำอะไรอย่างนี้นะ แล้วนี่รถของเราออกมาก็จะเป็นนี้เลย เราไม่ต้องทำอะไรเองนั้นทั้งสิ้นอะไรเลย ดูดิ ก็อันนี้ได้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมวิธีนี้ดีนะคะ ใครจะใช้ตามก็ได้นะ ไม่ว่านะ นี่น่ารัก ไว้ตรงนี้นะกด อันนี้แค่นี้แหละนะ วิธีง่ายๆแค่นี้ใครก็ทำได้ ใครก็ทำได้ทั้งนั้นแหละดู บาบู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 
ชิคเก้น ชิคเก้นได้ดินสออ่ะ ก็ดูไว้ให้ดินสอมา
เป็นไงสวยไหมคะ
จะได้เอามาใช้ได้
ในที่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับช่อง chicken and gucci.com ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย